ปลุกจินตนาการวัยเด็กให้ย้อนกลับมาอีกครั้งค่ะ ผ่านการเดินทางข้ามกาลเวลาอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดสู่งานศิลปะมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น ในนิทรรศการ Lost in DOMLAND จากศิลปินเดี่ยวไมโครโฟน โน้ตอุดม เนรมิตพื้นที่ The Pinnacle ส่งต่อแรงบันดาลใจ โดยมีณดมประติมากรรมสูง หก เมตร ยืนตระหง่านต้อนรับท่ามกลางลูกโป่งนับร้อย ที่จะพาเข้าสู่ห้องสเก็ตไอเดียนับพันแผ่นค่ะห้องแห่งกาลเวลาเรียงร้อยผลงานตลอด สาม ทศวรรษ ตั้งแต่ศิลปะฉบับการ์ตูน และสัตว์ประหลาดบนสายพาน ที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ออกจากอุโมงค์แทนกระบวนการคิดที่ใช้เวลาการออกแบบร่วมหนึ่งปี เพิ่มความสุนทรีด้วยดนตรีสุดม่วน ดึงเอาผู้ชมและงานศิลป์ให้ใกล้ชิด โดยปราศจากนัยยะอันซับซ้อนค่ะ
งานศิลปะของอุดมก็เหมือนกันค่ะ ดูเป็นงานจริงจังแต่จริงๆถ้าคุณเข้ามาคุณจะได้แบบเชื่อมโยงว่าเฮ้ยเราได้ย้อนไปกลับไปสู่วัยเด็กสิ่งที่เขาอยากบอกอ่ะเขาไม่ได้พูดด้วยคำพูดค่ะเขาบอกด้วยภาษาเขียนภาษาคิดภาษาที่เขาส่งในแง่ของการศิลปะแต่มันไม่ได้เป็นภาษาพูดพี่จะบอกว่าไฮไลท์ทุกห้องมันก็แต่จริงๆแล้วคือมันจริง <laughs> พี่ตั้งใจจริงๆค่ะแล้วตั้งใจให้เป็นไฮไลท์ทุกห้อง
ร่วมเปิดประสบการณ์ให้ชีวิตมีรสชาติผ่านงานศิลปะของโน้สอุดม และอิ่มท้องไปกับบริการอาหารเครื่องดื่ม พร้อมของที่ระลึกตลอดการจัดนิทรรศการ โดยผู้เข้าร่วมงานยังมีโอกาสสบตากับศิลปินสุด Exclusive ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ และสามารถเข้าชมนิทรรศการ Lost in DOMLAND ได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม สิงหาคมนี้ ณ The Pinnacle ชั้น แปด ไอคอนสยามค่ะ